นักสะสมหอย ก้นหอยมรณะตอนที่หนึ่งและสอง จุดเริ่มต้นของเรื่องราวคำสาปก้นหอยแห่งเมืองคุโรอุชิ ก็ได้เริ่มต้นที่ตอนนี้นี่แหละครับ ซึ่งก็จะเป็นตอนที่มีตัวละครสยองมากกว่าตัวละครก่อนหน้าที่เคยเล่าไปแล้วด้วย โดยเรื่องราวในบทแรก เราจะมาพูดถึงชีวิตของเด็กสาวที่มีชื่อว่าโกชิมาคิริเอะในระหว่างทางที่กำลังเดินทางไปหาเพื่อนผู้ชายที่มีชื่อว่าชูอิจิ เธอก็ได้บังเอิญพบเห็นพ่อของชูอิจิเข้าโดยบังเอิญ ซึ่งพ่อของเขานั้นมีลักษณะเหมือนกับกำลังจ้องกำแพง ที่มีเปลือกหอยเป็นรูก้นหอยเกาะอยู่ เธอได้เล่าให้ชูอิจิฟัง จากนั้นเขาก็ได้เอ่ยปากออกมาว่า ช่วงนี้พ่อของเขาค่อนข้างที่จะแปลกไปจากเดิม มีความรู้สึกคลั่งไคล้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นก้นหอยอย่างมากเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง แม่ของชูอิจิได้เอาของสะสมรูปก้นหอยในห้องของพ่อไปทิ้งซึ่งแน่นอนว่าพ่อของเขาก็โมโหเลือดขึ้นหน้าเลยล่ะครับ และหลังจากนั้นพ่อของเขาก็ได้มีอาการที่แปลกไปจากเดิม หลายอาการมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ หรือแบบนี้บอกได้แค่ว่าหลอนสุดๆไปเลยล่ะครับ ในเวลาต่อมาพ่อของชูอิจิก็ได้เสียชีวิตลง โดยสภาพศพของเขานั้นถูกพบอย่างน่าสยดสยอง เพราะร่างกายของพ่อเขาได้มีการขดเป็นรูปก้นหอยในอ่างเล็กๆ รูปวงกลม และเสียชีวิตอยู่ในนั้น ในวันงานเผาศพของพ่อชูอิจิ เกิดเป็นปรากฏการณ์ควันลอยออกมาจากปล่อง เป็นรูปก้นหอยเต็มท้องฟ้า ส่งผลให้เมืองคุโรอุชิได้ถูกสาปไปตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ หลังจากนั้นไม่นานแม่ของชูอิจิก็ได้เป็นโรคกลัวก้นหอย และพยายามโกนหัวของตัวเอง เพื่อไม่ให้ม้วนผมมีลักษณะเป็นรูปก้นหอย อีกทั้งยังใช้กรรไกรตัดหนังที่ปลายนิ้ว เพื่อไม่ให้มีลายนิ้วมือเป็นรูปก้นหอย แม่ของเขากลายเป็นผู้ป่วยจิตเวชและได้เสียชีวิตลงจากอาการบ้าคลั่ง ทำร้ายร่างกายตัวเองในเวลาต่อมาครับสำหรับเรื่องนี้เพื่อนๆสามารถหาอ่านแบบถูกลิขสิทธิ์กันได้แล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งออนไลน์ ชื่อมังงะว่าก้นหอยมรณะ ในตอนที่มีชื่อว่าตอนที่หนึ่งและสอง นักสะสมก้นหอยได้เลยนะครับ